สวัสดีครับพบกับรายการเรียลรีวิวนะครับที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Dreamclinicth อีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับที่คนไข้ก็มาจากลำปางเลยนะครับมาไกลแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อนะคะ มาจากลำปางค่ะ ทำหน้าอกกับคุณหมอมาได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
สอง สองเดือนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคุณแม่ที่หลังจากมีลูกเนาะแล้วก็มีปัญหานมหย่อนคล้อยนะครับเป็นยังไงหลังจากที่เรามีน้องหนึ่งคนใช่ไหมครับให้นมอยู่นานแค่ไหนเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้นมน้องไปประมาณ2 ปีกว่าค่ะ แต่พอแบบ
อืม
เราหยุดให้นมน้องไปอะค่ะหน้าอกก็คือหายไปเลย แต่ไม่มีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยก็คือหายไปเลย
อืม
แต่ก่อนที่จะให้นมน้องอะค่ะก็ยังมีอยู่แบบใส่เสื้อผ้าดันทรงอะไรก็ยังสวยนะคะ
อาจจะเป็นครับ
แบบ
A ไปปลายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือ
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
คือมาถึงจะไม่ได้มีตุ้มแต่ว่ามันก็พอจะมีอยู่บ้างใช่ไหมเป็นต่อนแบบตอนสาวๆ
ใช ใช่ค่ะ
ตอนที่แบบยังไม่มีลูกแต่พอมีลูก่เนี่ยมันตอนให้นมอะใหญ่ขึ้นแน่นอน
ใช ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากอืมแต่ว่าพอยุบลงนี่ก็มีแบบหายไปเลยใช่ไหม
หายไปเลยค่ะ
ยิ่งให้นมนานก็ <laughs> ยิ่งมีโอกาสหายไปเยอะยิ่ง่มีเนื้อนมเยอะก็ยิ่งมีโอกาสหายเยอะเนาะแล้วแต่อันนี้แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันฮะเราลดน้ำหนักลงเยอะไหมครับหลังจากที่มีลูกเนี่ยนะครับ
ใช ค่ะ น้ำหนักไม่ได้หายไปเลยค่ะแต่พอก่อนที่คิดจะมาทำเสริมหน้าอกกับคุณหมอก็คือน้ำหนักหายไปประมาณ7-8 กิโลค่ะก็เลยคิดว่าโอ้ยิ่งน้ำหนักหายมันยิ่งเห็นแบบกระดูกโผล่ขึ้นมาเยอะมากแล้วก็แบบหน้าอกก็เล็กลงมากๆค่ะ
อืม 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 เพราะบางทีเราก็ออกกำลังกายอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคือ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตอนที่หลังให้จากนมน้องไปก็คือยังแบบมีน้ำมีนวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็คือหลังคลอดอะหลายๆคนก็คือลดน้ำหนักด้วยเพื่อที่จะให้กลับมา
ค่ะ
firm อะไรอย่างนี้นะครับออกกำลังเนาะแล้วพอน้ำหนักลดลงก็เริ่มจะมีร่วมกับหยุดให้นมลูกก็เริ่มจะเกิดปัญหานมมันเล็กลง
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยหย่อนคล้อยด้วยซ้ำไปเนาะแต่ว่าอันนี้หมอบอกว่ายังโชคดีเรายังโชคดีที่มันไม่ถึงกับคล้อยแต่มันแค่หายไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะแบบว่าเหลือแบบแค่จุกเองแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แต่งตัวก็จะแบบโอ้ไม่ได้เลยเนาะจะเปิดโช่ว์อะไรอย่างงี้ไม่ได้เลย
ใช
คือมาเจอหมอวันปรึกษาเนี่ยคือ เหลือหน้าอกอยู่แค่80 ซีซีต่อข้างไม่ถึงครับ ครึ่งหนึ่งของครับเอยังไม่ได้เลยเนาะคือแบบแบนเลย
ใช่ค่ะ
ร่วมกับปัญหาอีกอันหนึ่งคือเป็นกระดูกอกไก่ครับคือกระดูกนูนอยู่ตรงกลางนูนมากด้วยอกไก่คือระดับที่นูนเยอะที่สุดเนี่ยที่คือระดับเขาเนี่ยแหละคือกระดูกนูนตรงกลางมากปัญหาคนอกไก่ขึ้นนมมันจะออกข้างหัวนมมันจะออกข้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออันเนี้ยหมอบอกเลยว่าพอหัวนมออกข้างกระดูกหน้าอกจะกว้างอันนี้เราต้องใส่ซิลิโคนทรงแบนนะครับทรงที่มันเป็นทรงกว้างเช่นทรงเดมิอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อเท่านั้น เนาะหลายคนแบบ ยังติดอยู่ในแบบสมองโดนหมอหมอหมอหลายคนคือใช้เทคนิคเก่าแล้วล้างสมองคนว่าโอ้ต้องทำใต้กล้ามเนื้อสิดีที่สุด
ใช่
dual plane คือดีที่สุดพระเจ้าบอกว่าอันนี้ดีที่สุดแล้วซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คือเทคนิคของ 20 ปีที่แล้ว
อืม
ถ้าใคร รู้จักใต้กล้ามเนื้อไอเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อเสริมหน้าอก dual plane เนี่ยนะครับคืออันนี้คือเทคนิคมาตรฐานของปี 2000 อันนี้มันปีอะไรอะ2023แล้วอันนี้คือมันผ่านมาแล้ว 20 กว่าปี เพราะฉะนั้นเทคนิค dual plane เทคนิคใต้กล้ามเนื้อมันไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุด อีกต่อไปแล้วนะ เพราะเนื่องจากว่าซิลิโคนสมัยนี้แบบ Motiva นะครับ Motiva เนี่ย มันเปลี่ยนเกมเลย มันคือสามารถที่จะใส่เหนือกล้ามเนื้อได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นพอมีเทคนิคมีซิลิโคนใหม่เทคนิคก็ เริ่มกลับมาทำเป็นเรื่องเหนือกล้ามเนื้อแบบเทคนิคใหม่ เรื่องว่าเขาเรียกว่า subfascial ก็คือการที่ใส่ซิลิโคนไม่ต้องไป ตัดกล้ามเนื้อ ไม่ต้องไปยืดเนื้อยืดกล้ามเนื้อให้มันเกิดปัญหา สมัยก่อนคือซิลิโคนมันไม่ดีพอเขาก็เลยจำเป็นต้องเอาไปใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าใส่เหนือกล้ามเนื้อก็เกิดปัญหาง่ายพังผืดเยอะ แต่ซิลิโคนสมัยใหม่แล้วก็ใส่เหนือกล้ามเนื้อได้อย่างปลอดภัยนะครับ แค่เราวัดให้มันพอดีก็เท่านั้นก็จะพอดีนะครับ ก็หมอก็แนะนำว่าอ่ะเรามาลองกันดีกว่าว่าวันปรึกษาเนี่ยอยากได้ไซส์ประมาณเท่าไหร่ คุณอ๋อก็ได้ลองไซส์ประมาณตั้งแต่ 300 กว่าเนาะ 360 380 ถึง
ค่ะ
425 ด้วย จริงๆแล้วเราก็ตกใจไหมแล้วได้ถึง
ใช่ค่ะ
400 เลยเหรออะไรเงี้ย
ใจจริงก่อนที่จะมาหาคุณหมออะค่ะก็คิดไว้ว่าแค่อยากได้แค่แบบ325แต่พอถึงเวลาจริงหน้างานเราก็คือมันไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าหน้าอกเราห่าง
เพราะว่า เพราะเราเป็นคนอกกว้างอกไก่
ใช่ค่ะ
หน้าอกมันเทออกเพราะฉะนั้นคนที่หน้าอกกว้างหน้าอกที่เทออกด้านข้างเรียกอกไก่เนี่ยนะครับ ความกว้างของหน้าอกก็จะมากกว่าคนที่ไม่ที่เป็นคนอกราบ
ค่ะ
เนาะเพราะคนอกไก่คือกระดูกนูนตรงกลางทำให้ความเฉียงของหน้าอกอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มความกว้างของตัวซิลิโคน
อื ม
ซึ่งวัดแล้วก็คือถ้าจะเอาพอดี ติดเลยอย่างเงี้ยน่าจะต้อง400กว่า
ใช่
ซึ่งหมอบอกว่าไม่เอาไม่ต้องขนาดนั้นก็ 400ก็คือเราลองแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่รู้แค่น้ำหนักส่วนสูงแล้วหมอจะบอกได้ว่าคุณเท่าไหร่นะถึงจะดีว่าการที่ต้องมาลองเพราะว่ากระดูกหน้าอกมันนูนไม่เท่ากันเราก็ต้องมาดูว่าถ้ามาลองไซส์นี้มันจะออกมาเป็น cup นี้ลองไซส์นี้มา cup นี้คือเราแค่อยากได้ cup C เนาะหมอบอกว่าแค่ซับ cup C ก็พอเราใส่บรา cup C แล้วลองเติมซิลิโคนไปเขาบอกว่าโอ้380เขาก็ว่าใหญ่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็คือใจจริงก็แบบยังต่อรองกับคุณหมออยู่ขอ360ได้ไหมแต่คุณหมอบอกว่าต้องรอถึง6 เดือน
เรา ยังไม่ได้แล้วมันก็ถ้า 360ก็ต้องเป็นทรงมินิแบนมากซึ่งอันนั้นเป็นทรงพิเศษละ
ใช่ ใช
ซึ่งก็บอกว่า380เถอะยอมใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าคงไม่ถึง400 ไม่ได้ถึง400เนาะเพราะฉะนั้นจะใหญ่เล็กยังไงก็ต้องมาวัดกับหมอที่
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ให้มีตัวรองชัดเจนอะเนาะหน้ากระจกเวลาที่มาปรึกษาเนี่ยอย่าลืมนะว่า
ใช่ค่ะ
หมอแต่ละคนบางทีเขาให้เวลากับเราไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยก็คือ
ใช่ค่ะ ให้เวลาเยอะมาก
นานมากคุยกัน
ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงค่ะตอนที่ลองนานมาก
เพราะว่าให้ลองจนกว่าเราจะแบบใช่เราจริงๆสไตล์นี้จริงๆเนาะหมอแต่ละคนนะหมออะไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาอะสไตล์ไหนจริงๆเพราะบางคนก็บอกว่าอยากได้รูปนี้รูปนี้แต่ว่าบางทีมัน
ใช่ค่ะ
เอารูปมามันก็แต่งมันก็ไม่เหมือนจนกว่าที่เราจะได้ลองใส่ตัวรองจริงๆซึ่งตัวรองของเรามีความพิเศษของ Dreamclinicth เนี่ย ไซส์ที่ลองเนี่ยจะขยับทีละ5 c 5 cc 5 cc เนาะอาจจะแบบ350
ใช่
360 365 370อย่างเงี้ย มันขยับไปทีละนิดทีละนิด ซึ่ง ก็จะเป็นข้อดีนั่นแหละที่ทำให้คนไข้เนี่ย ซ้ายขวาบางทีไม่เท่ากันเราก็ปรับให้มันเท่ากันได้แล้วก็ ไซส์ที่แบบต่างกันเล็กน้อยเนี่ยเราก็สามารถให้คนไข้เนี่ยเลือกได้เลือกจนแบบพอใจเลยแหละ สุดท้ายก็เลยมาเลือก380เนาะที่ทรง demi ทรงกลมนะรุ่นโปรไฟล์นี่คือความพุ่งแบบ demi นะ demi นี่ก็ประมาณว่าคือไซส์ M นั่นแหละไซส์ M ก็จะได้คับประมาณ
อืม
B ถึง C นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังทำนะก็ เป็นยังไงบ้าง feedback หลังทำเลยที่ใส่ไป380 cc ทรงกลมเนี่ยนะครับ
ก็คือชอบค่ะมีความพอดีกับตัวก็คือแบบไม่ได้แบบใส่เสื้อผ้ามาแล้วดูโป๊ดูเกินงามหรือแบบ มันล้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วแบบพอมีร่องแล้วก็แบบมีความนูนที่พอดีเหมือนหน้าอกธรรมชาติจริงๆนะคะแต่ก็สวยมากกว่าก่อนที่จะแบบมีลูกอีกนะคะ
เพราะตอนนั้นเราตอนมีลูกก็ยังไม่ได้ใหญ่เท่านี้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ
ใช่
ได้เล็กเหมือนตอนแรกๆก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาอ้อทำงานก็คือ งานก็คือเหมือนเป็นนักรีวิวเป็น
ใช่ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็จำเป็นต้องออกกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยากใส่เสื้อผ้าแล้วดูแบบมีความมั่นใจมากขึ้น
ก็ ก็เสื้อผ้าประมาณนี้สไตล์นี้เป็นเดรส่บ้างเป็นเกาะอกบ้างเป็นสายเดี่ยวบ้างคือเสื้อผ้าสมัยใหม่เนาะชุดประมาณเนี้ยเขาก็จำเป็นต้องมีนมนิดนึงเนาะถ้าไม่มีเลยนี่มันก็โกยยังไงก็ไม่ขึ้นดันเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ใช ใช่ค่ะ ใช่
เนาะอย่างเงี้ยก็คือถ้าหน้าอกแบบแบนไปเลยก็ไม่สวยงั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วยซึ่ง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เสริมไปก็ feedback จากคนรอบข้างจากการทำงานของเราเป็นยังไงดีขึ้นยังไงแค่ไหนครับ
รู้สึกว่าทุกคนก็คือเห็นแล้วก็แบบบางคนไม่รู้เลยว่าทำหน้าอกมาเขาก็จะคิดว่าโอ้หน้าอกแบบทำหรออะไรเงี้ยก็คือเราต้องเป็นคนบอกเองว่าเราทำหน้าอกมานะแบบประมาณนึงแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเราอะใส่เสื้อผ้าแล้วสวยขึ้นบางคนก็ยังคิดว่าแบบโอ้หรือว่าดันทรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆเพราะว่าเราแบบใส่แค่เสื้อยืดแล้วมันเป็นทรงที่ดูแบบสวยอะค่ะคุณหมอมันไม่ได้แบบดูแบบหย่อนยานหรืออะไรมันมีความแบบคล้อยที่พอดีเป็นธรรมชาติ
อืม อืม ขอให้ธรรมชาติเนาะแม้ว่าทรงกลมนี่เราก็ยังดูธรรมชาติได้คือไม่จำเป็นว่าต้องหยดน้ำแล้วธรรมชาติเนาะก็คือทรงอ่ะก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า
ใช่ค่ะ
การวางซิลิโคนทรงของซิลิโคนอ่ะมันทรงแบบกลมหยดน้ำเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแหละยืดเรื่องหยดน้ำมันก็ดูธรรมชาติขึ้นแต่ว่าเทคนิคการทำเทคนิคการผ่าตัดให้ดีเนี่ยถึงจะใช้ทรงกลมมันก็ดูธรรมชาติขึ้นกว่าที่เขาไม่ค่อยได้จัดทรงหน้าอกไม่มีการยืดเนื้อไม่มีการปรับทรงไม่มีการส่องกล้อง ซึ่ง ก็ทำให้เราได้ทรงที่แบบสวยตามที่เราตั้งใจตามที่เราลองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเรารู้จัก Dreamclinicth มายังไงอ่า
ถ้า Dreamclinicth ก็คือเพื่อนแนะนำมาค่ะเพื่อนก็คือแบบทำหน้าอกมาก่อนแล้วแล้วเขาก็แนะนำว่าเออถ้าอยากทำหน้าอกแล้วแบบเรามีเวลาในการใส่สาย drain ประมาณ7-8วันแล้วแต่คุณหมอเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าในเมื่อทำแล้วก็คืออยากได้คุณหมอที่แบบ เฉพาะด้านจริงๆก็คือไม่อยากให้มีการที่ว่าทำไปแล้วมีการเกิดปัญหาทีหลังหรือว่าการต้องเกิดแบบอุบิเหตุต่างๆอะค่ะก็คืออยาก
ออกแก่แล้วแก่อีกอย่างนี้ใช่ไหมพอเราทำแล้วพังผืดทำแล้วเอาเรากลัว่อะไรบ้างอ่ะเรื่องกับเสริมหน้าอกเราเคยได้ยินมาว่าทำแล้ว
ใช่ ไม่อยากแบบ ใช
ไม่อย่างเดี๋ยวจะมีปัญหานมแฟ
เกิดหน้าอกแฝดบ้างหรือว่าหน้าอกแบบการเกิดพังผืดการที่แบบดมยาสลบหรือว่าการแบบให้ยาเบลออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือศึกษามาเยอะเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าแถวบ้านนะก็อยู่ลำปางเนี่ยเนาะก็เคยมีข่าวมีข่าวกันเลยแหละว่า
ใช่มีข่าว ใช่เสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลยเพราะว่าอันนั้นไม่ใช่หมอด้วยเนาะเข้าไปคลินิก
ใช่เป็นเหมือนกับผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคลินิกคือเราเดินเข้าไปคลินิกอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบว่าจะปลอดภัยทุกที่เพราะฉะนั้นเขาอ่ะมี
ใช่
ประสบการณ์ตรงจากคนแถวบ้านนั่นแหละที่ลำปางก็เลย่เลือกที่จะไม่ได้เสริมหน้าอกแถวแถวบ้านนั่นแหละ
ใช ก็คืออยากแบบให้ทุกคนแบบลองแบบเอาชื่อคุณหมอก่อนทำอะค่ะถึงแม้ว่าจะแบบไม่ใช่ทำที่นี่เนาะแต่อยากให้แบบรู้ชื่อรู้นามสกุลของคุณหมอไป search แบบในแพทยสภาแล้วแบบเป็นชื่อคุณหมอที่เขาจบเฉพาะด้านจริงๆอะค่ะการศัลยกรรมตกแต่ง
แพทยสภา ทำตกแต่งอืม
จะมีแบบทำให้เราแบบ มีแบบความมั่นใจในการผ่าตัดมากกว่าเพราะนี่คือการผ่าตัดใหญ่ไม่ใช่ผ่าตัดเล็กเนาะ
อืมไม่ใช่ว่าหมอทั่วไปก็ทำได้เนาะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปคลินิกไหนแล้วดูโปรโมชั่นเขาก็เอาทำเลยอย่างนั้นเพราะว่าไม่งั้นก็จะเจอ
ใช่ค่ะ ใช่ครั้งแรกก็เกือบเหมือนกัน
มันก็จะเจอแบบที่แถวบ้านนั่นแหละเสียชีวิตกันเชียวเพราะว่าไม่ใช่หมอจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าบางที่เนี่ยไม่ก็เป็นหมอแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่หมอเฉพาะทางอย่างที่บอกนะก็คือ
ใช่ ไม่อยากให้เกิดปัญหาจริงๆค่ะ
เขามองว่าเพราะว่าหมอที่จะทำผ่าตัดใหญ่ได้อะถึงกับดมยาสลบขนาดนี้ก็มันก็ต้องเป็นหมอเฉพาะทางจริงๆนะครับเขาก็เลยเลือกมา
ใช่ค่ะ
อย่าทำเลยลำปางเชียงใหม่มากรุงเทพดีกว่า
ใช่ค่ะ
เราก็หาข้อมูลเนาะก็คือดูเพจของ Dreamclinicth มา
ใช่เห็นทรงที่แบบเป็นทรงที่แทบจะแบบ95%เลยจะเป็นทรงเดียวกันหมดก็คือเป็นทรงที่ธรรมชาติจริงๆเป็นทรงคล้อยธรรมชาตินะคะไม่ใช่เป็นทรงบล็อกทรงนูนทรงขอบที่เราเคยเห็นหลายๆปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ทรงของคุณหมอคือจะเป็นทรงแบบมันเป็นแบบคล้อยเป็นธรรมชาติสวยอะค่ะ
อืม มันก็เกือบเกือบไปหยดน้ำกันหมดนะก็คือมีความ
ใช่
slope ด้านบน
ใช
เนิน่ไม่สูงจะเป็นขอบ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วก็ไม่ได้แบบนมแฝดหรือว่าล้นออกข้างไม่ไม่ชอบเพราะเราไม่ชอบเกินตัวไม่ไม่แล้วก็ไม่ชอบให้แบบมีปัญหาเนาะทำแล้วทำทั้งทีเนี่ยน่าจะทำให้แบบอยู่ได้นานๆดีไปเลยดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ ดีไปเลย
เอาเห็นบอกว่าเราก็ ตัดสินใจว่าโอ้บางที่คลินิกก็ดังแต่ว่าเราก็ไม่เลือก เพราะว่าเราไม่รู้ชื่อหมอ
ใช่ค่ะเขาไม่บอก
อืม อืมมีอย่างนี้ด้วยเนาะ
เขาไม่ยอมบอกชื่อเพราะว่าแต่ถ้าอยากระบุชื่อของอาจารย์หมอท่านนี้ก็จะมีบวกเพิ่มก็คือบวกราคาเพิ่มไปก็คือจะไม่ได้ราคาโปรโมชั่นนั้น
อืม โอ้
แล้วก็คือก่อนที่จะทำเขาก็แบบมีอย่างที่ Dreamclinicth ก็คือจะให้หยุดยาหยุดวิตามินหยุดทุกอย่าง1 เดือนแต่ที่นู่นก็แค่7 วันเงี้ยค่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็เลยแบบเออยกเลิกไป
อืม ชื่อหมอบางทีก็ไม่ให้นะก็ต้องระวัง่นะที่หลายๆคลินิกนี่แบบไม่ให้ชื่อหมอ
ใช ไม่ได
เพราะว่าหมออะไรหมอ
้
A หมอ B ให้แต่ชื่อเล่นมาก็มีนะบางที่ก็
ใช่ค่ะเกิดหน้าไม่ตรงอีก
อ้าวแล้วก็บางทีก็คือเขาก็บอกว่าหมอผัดกันมาเรื่อยไม่รู้คนไหนอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะ
หมอเวรหมออะไรบ้างใช่ค่ะ
บางทีจะเจอหมอเด็กก็ซวยไปนะ
ใช่
จะบอกอ้าวเรากลายเป็นแบบเคสฝึกทำถึงแม้
ใช่เราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบเป็น
อืม
แบบเคสศึกษากรณีศึกษาของใครอะค่ะเราแบบเสีย
อืม
ยอมที่จะแบบมีงบหน่อยก็คือเลือกที่แบบเรามั่นใจจริงๆก็คือทำออกมาแล้วสวยจริงๆแล้วคือคุณหมอเขาแบบดูแลเราดีอะค่ะ
อืมก็เลือกแพทย์สำคัญที่สุดเนาะก็คือแพทย์ที่มีประสบการณ์ไม่ใช่เลือกแต่ว่าคลินิกดังหรือว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
ชื่อโรงพยาบาลดังแต่ว่าชื่อโรงพยาบาลดังบางทีก็ไม่ใช่หมอที่แบบประสบการณ์ทุกคน
่ ใช่
หมอทุกคนประสบการณ์ไม่มีใครเหมือนกันหรอกไม่มีใครผ่าตัดอะไรเหมือนกันได้ทุกคน
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีเลือกประสบการณ์ของหมอก็คือดูรีวิวเยอะๆอย่างคุณอ๋อนก็คือดูรายการเรียวรีวิวอย่างเงี้ยของที่
ค่ะ
Dreamclinicth เนาะทั้งทาง Facebook ทั้งทาง YouTube แล้วก็รีวิวคนไข้จริงจากทาง
ค่ะ
IG ซึ่งก็แบบมีทุกช่องทาง
ใช
TikTok ก็มี่เนาะของเรา ซึ่งก็จะทำให้แบบมั่นใจได้เนาะว่าเออแต่เคสที่ Dreamclinicth ก็เน้นแนวเนี้ยแนวธรรมชาติที่เราชอบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็สุดท้ายก็คือได้ feedback ที่ดีได้ผลลัพธ์ที่สวยแล้วก็พอดีตัวเนาะพอดีตามที่เราต้องการเนาะอ๋อเรื่องความนิ่มความพลอยความนิ่มรู้สึกเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ รู้สึกว่า รู้สึกว่านิ่มค่ะสำหรับตัวเองขนาดแค่2 เดือนเนาะก็คือรู้สึกว่าสำหรับตัวเองอะค่ะให้ความแบบ มันความนิ่มที่เป็นธรรมชาติอยู่
เป็นธรรมชาติเนาะอ่า
ก็จะรอดูต่อไปอะค่ะว่าแบบเอออาจจะครบ1
เนี่ย ขยับได้
ปีมันก็จะนิ่มมากกว่านี้อีก
มันก็จะคล้อยลงเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะทรงกลมเนาะ
ใช่
ก็ดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาตินะอย่างที่เราต้องการจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับผู้ชมที่อยากจะเสริมหน้าอกแต่ยังไม่กล้ายังตัดสินใจอยู่เนี่ยเขาควรจะเลือกอะไรเขาควรจะดูอะไรยังไงครับ
อยากให้ศึกษาเยอะๆค่ะหรือไม่ก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้นะคะก็คือแบบนัดคิวเข้ามาปรึกษาได้เลยแล้วก็อีกอย่างก็คือชื่อของแพทย์ที่เราเลือกที่จะทำการศัลยกรรมเสริมหน้าอกเพราะมันเป็นการผ่าตัดใหญ่มันต้องมีการแบบดมยาสลบที่แบบไม่ใช่ยาเบลอหรือว่ายาชาค่ะเพราะมันเป็นการ ที่ยิ่งใหญ่มากกับการเสริมหน้าอกและที่สำคัญค่ะใส่สายเดนคือดีเป็นการแบบทำให้หน้าอกของเราหายบวมไวแล้วก็คือแบบการเจ็บก็คือกล้าพูดเลยว่าไม่เจ็บเลยอันนี้คือศัลยกรรมมาเยอะนะคะแต่ก็คือไม่เจ็บเลยก็เรื่องของการทำหน้าอกไม่เจ็บค่ะ
อืม อืมก็ต้องที่นี่แหละเพราะว่าที่อื่นอาจจะเจ็บหรือไม่เจ็บไม่รู้เพราะว่าเทคนิคเขาไม่เหมือนกันแต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนก็ยังแบบเจ็บอยู่นะหมอหลายคนก็ทำแล้วยัง่
ใช
สิบล้อทับยังมีอยู่นะครับยังมีเช็คดีๆคือบางคนฟังแต่บล็อกเกอร์พูดไม่เจ็บไม่เจ็บพอคนไข้จริงดูรีวิวจริงๆอ้าวเจ็บนะเออเขายังใช้เทคนิคเก่าอยู่ปัจจุบันยังมีหมอใช้เทคนิคเก่าใช้เทคนิค
ใช่
dual plane ใช้เทคนิคใต้กล้ามเนื้อ แล้วเจ็บมากๆยังมีอยู่อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นดูรีวิวดีๆนะว่าเขาใช้เทคนิคแบบไหนแล้วเขาทำแล้วเจ็บไม่เจ็บเป็นยังไงผลได้ทรงที่สวยแล้วก็ธรรมชาติจริงๆอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่าดูรีวิวก็ต้องดูคนไข้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็เช็ค
ใช่ค่ะ
ชื่อหมอด้วยเนาะที่บอกว่า
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ในแพทยสภานะครับเช็คด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับจากคุณอ๋อซึ่งมาจากลำปางนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ